สวัสดีค่ะ ขนมจีนน้ำยาปลากระป๋องเด้อ เด้อค่ะทุกคน กินง่ายๆ มื้อนี้ โอ้ย ฮ้อนฮ้อน เฮ็ดแล้วก็มากินฮ้อนฮ้อนเด้อค่ะ ขอโทษขออภัยในความหน้าสดคือเก่านะคะ สวัสดีค่ะ มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวปุ้น โอ้ย ขนมจีน ขนมจีนนั่น น้ำยาปลากระป๋องค่ะ เฮ็ดง่ายๆ ง่ายๆ สไตล์แม่โรสคือเก่าหั่นล่ะ อันสูตรอีหยังก็ สูตรง่ายๆ แบบเร่งด่วน มากินแซ่บๆ นำกันเด้อ สุผู้สุคน ค่ะ คึดอยาก ผักมีแต่ถั่วฝักยาวนะคะ สวัสดีค่ะ หิวข้าว ฮ้อนฮ้อน เฮ็ดกับข้าวหน้าเนี่ย โอ้ย สุดยอดเลยเด้อ ฮ้อนค่ะ เมนูคืออยาก กินง่ายๆ นะคะเนาะ ทางพุ้นมากันยังกินเนาะ เฮ็ดก็สิมีพริกป่น พริกป่นปลากระป๋อง ต้นหอม แล้วก็บักเขือเทศค่ะทุกคน คนอร์ก้อน ชิมรสตามใจชอบเนาะ ผักแกล้มก็ตามใจชอบเลยค่ะ แต่ว่าเรามักกินตั้งแต่ถั่วฝักยาว ฮ้อน บ่อยากแต่งหน้าเด้อค่ะ แซ่บ ต้นหอม ต้องแซ่บต้องฮ้อน มื้อนี้ปิดร้านนำแล้วค่ะ บ่ได้เปิดแอร์ มันสิอบอ้าวจังหน่อย หลายๆ คนก็อาจสิกำลังนั่งรถกลับบ้านเนาะค่ะเนาะ ขับรถดีๆ เด้อ ค่อยๆ ไป ค่อยๆ มา เดินทางกันโดยสวัสดิภาพกันสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ เดี๋ยวกลับบ้านกลับซองกันเนาะ ถ้าง่วงก็จอดนอนนะคะ ค่อยๆ ไป ไปช้าๆ ก็ฮอดคือกันล่ะ บ่ต้องไปไว ค่อยๆ ไป ฮอดคือเก่า ถึงช้าดีกว่าไม่ถึงเนาะ ทุกคน ไปเติมน้ำอีกก่อน